สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนละกันสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ วันนี้นะครับผมมายินดีนะครับผม แล้วก็ นิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับข่าวในช่วงนี้เนาะนะครับมีหลายอย่างที่ผมอยากจะคุยกับเพื่อนๆด้วย ผู้รักษาประตูนะครับที่ Here we go ไปแล้วนะครับก็ Official แล้วนะเมื่อคืนนะครับสำหรับอามาดูโอดาน่านะครับผมใส่เบอร์ 24ทำไมไม่ใส่เบอร์ 1วะเบอร์ 1 จะเหลือไว้ให้ใครอะเอริกเทนฮากผมไม่เข้าใจเลย ใส่เบอร์ 24 มีนัยยะนะสำหรับผมนะคือแล้วเบอร์ 1อ่ะเป็นของใคร ใช่ไหมเพื่อนๆถ้าทุกคนคิดเหมือนผมนะก็คือเบอร์ 1 แม่งเหลือไว้ให้ใครเปล่าวะ หรือว่าดีนเฮนเดอร์สันไหมนะครับไม่ย้ายไหมใส่เบอร์ 1ไหมแต่ว่าเป็นตัวสำรองนะ <laughs> แข่งแย่งนะครับผมผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะดีนเฮนเดอร์สันกับทางโอนาน่านะถ้าโอนาน่าใส่เบอร์ 1คือผมจะไม่แปลกใจครับแต่อันนี้คือใส่เบอร์ 24 เลยนะก็รอดูแล้วกันนะครับว่า เมื่อเปิดซีซั่นนะครับเมื่อจบ pre-season ไปแล้วเมื่อเปิดฤดูกาลใหม่ ทางเอริกเทนฮากจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งยาวๆสำหรับในลีกนะสำหรับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นดีนก็ได้นะครับถ้าดีนไม่ได้ย้ายนะวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้าดีนไม่ได้ย้ายนะครับ แล้วก็นะครับข่าวที่อยากจะคุยก็คือเมื่อเกมที่ผ่านมาแล้วกันเนาะครับผม pre-season นะครับกับทางสตาร์ของทางอเมริกาเนาะนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้1-0นะครับเป็นลูกยิงสุดสวยของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับเดอะเบกแม่งยิงสวยมากแล้วก็ไอ้หนูแดนกอใช่ไหมนะครับที่ลากบอลตัดเข้าไปลูกนั้นนะแล้วก็ตัด พุ่งๆมาแล้วเดอะเบกแม่งสอดเข้ามาอย่างสวยนะครับวอลเล่ลูกนั้น ดอนนี่ แต่ก็นะครับผมดอนนี่ฟานเดอเบก หลังจากจบเกมเนาะเขาก็ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรียบร้อยนะครับมีโอกาสย้ายสูงนะแต่ถ้าเกิดเมื่อเขาอยู่กับทีมก็ดีใจด้วยนะครับดีใจกับผมด้วยสิผมชอบเดอะเบกมากเลยนะ แต่เมื่อเขาออกมาสัมภาษณ์ว่าเขามีโอกาสจะย้ายได้นะครับถ้ามีข้อเสนอดีพอมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ก็เสียใจนิดนึงนะสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกผมอยากให้เขา อยู่กับเอริกเทนฮากผมอยากให้เขาเป็นอย่างน้อยเป็นตัวหมุนเวียนให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ เป็นตัวหมุนเวียนในแดนกลางได้หลายตำแหน่งนะยกเว้นกลางรับนะกลางรับไม่ได้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะลงมาแทน เมสันเมาส์เมื่อเมสันเมาส์บาดเจ็บหรือว่าไม่ฟิตอะไรประมาณนี้ ลงมาแทนบรูโน่ เฟร์นันเดสบ้างในบางนัดนะครับเป็นตัวสำรอง หรือ เขาอาจจะเล่นแดนบนไปเลยก็ได้นะครับปีกฝั่ง ซ้ายเขายังพอเล่นได้นะสำหรับดอนนี่ฟานเดอเบกแต่เมื่อนักเตะมันเยอะนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีม fix ไว้แล้วว่าเขาต้องการใช้ใครในตำแหน่งตัวจริงก็ดอนนี่ไม่อยากเป็นตัวสำรองครับแล้วเขาอยากลงเล่นอย่างต่อเนื่องอันนี้ผมคือเข้าใจดอนนี่เลยนะ เขาก็ต้องย้ายทีม มีโอกาสเดียวครับที่เขาจะย้ายก็คือมี ทีมบางทีมนะยื่นมาสัก30ล้านผมว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ นะครับส่วนนะครับจอห์นนี่อีแวนเฮ้ยสัญญาระยะสั้น2นัดเล่นดีว่ะ <laughs> ค่อนข้างดีเลยนะในเกมที่เราเจอกับทางสตาร์นะครับเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวันก่อนแล้วกันนะ ลงมาช่วยในเรื่องของประสบการณ์น้องๆนะครับผม คุมแดนหลังได้ค่อนข้างดีนะครับถ้านะวงเล็บไว้ใหญ่ๆว่าถ้าเอริกเทนฮากเห็นว่า จอห์นนี่อีแวนเล่นดีซ้อมดีกับทีม จะเซ็นสัญญาระยะสั้น1ฤดูกาลเป็นการยืมตัวจากเลสเตอร์ซิตี้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ อย่างน้อยคือเราไม่ได้เสียเงินในการซื้อผู้เล่นคลาสสูงๆหรือว่าผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าไงอะ แพงๆอะ เราเซ็นจอห์นนี่อีแวนน่ะเด็กเดิมเราอะเด็กเก่าเลยอะมาช่วยทีมก่อนสัก1ปีนะครับหลังจากนั้นคุณจะไปซื้อแบบ กอร์ดิโอเหมือนซิตี้100ล้านไปซื้อ คิมมินแจ 60-70 ล้านแล้วแต่ ทีมเลยนะแต่ถ้าเราเซ็นจอห์นนี่อีแวนกลับมาอยู่กับทีมได้โดยไม่เสียค่าตัวและค่าเหนื่อยค่อนข้างถูกนะครับเป็นตัวหมุนเวียนได้นะครับ ถ้าในสถานการณ์ที่เราขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้นะ ผมเห็นด้วยนะครับที่จะเซ็นสัญญาระยะสั้น1ปีเป็นการยืมตัวนะครับ แล้วก็มีข่าวที่มันชูโรงเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือ แม็กไกวร์ <laughs> ออกมาโพสต์ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าเฮ้ย เขา เรียกว่าน้อยใจหน่อยเนาะเสียใจแหละนะที่เขาโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมนะครับไปให้ทางบรูโน่ เฟร์นันเดสเรียบร้อยนะบรูโน่ก็ Official แล้วเมื่อคืนพร้อมกับทางโอนาน่าเลยก็คือเขาได้เป็นกัปตันคนใหม่แล้วนะครับก็ แม็กไกวร์นะครับ โดนริบปลอกแขนไปผมว่ามีอาการน้อยใจแหละนะครับแต่เขาก็โพสต์ออกมานะครับพูดออกมาในทำนองที่ว่าเฮ้ยถึงแม้เขาไม่ได้เป็นกัปตันทีมนะครับถึงแม้ว่าเขาไม่การันตีตัวจริงนะครับแต่เขาพร้อมจะสู้นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อจะยึดตำแหน่งตัวจริงของเขากลับคืนมา มันก็เลยชี้ทางออกไปทางว่าเฮ้ย แม็กไกวร์ไม่ได้ย้ายหรือเปล่าวะ แม็กไกวร์ไม่ได้ย้ายหรือเปล่าวะ คือแบบ ในใจผมนะเฮ้ยแม็กไกวร์ไม่ย้ายว่ะ ออกมาสัมภาษณ์แบบนี้แม่งไม่ย้ายแน่ๆ ไม่รู้สิ ถ้าแม็กไกวไม่ได้ย้ายนะ ไปเซ็นอีแวนฟรี ไปเซ็นอีแวนนะฟรี1ฤดูกาลผมเห็นด้วยเลยนะครับ จากเลสเตอร์ซิตี้นะ เป็นการยืมตัวเป็นการอะไรก็ได้นะครับ เอามาช่วยก่อน เพราะว่าตอนนี้กองหลังที่มันเป็นคลาสสูงๆ กองหลังที่มีประสบการณ์หายากยากมากนะครับ ก็เห็นด้วยกับทางจอห์นนี่อีแวน นะครับ ทั้งหมดวันนี้ผมฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนนะครับผมในคลิปหน้าจะมีอะไรมาพูดคุยก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่องกดให้ผมหน่อย ใครที่ยังไม่กดไลค์คลิปวิดีโอกดให้ผมทีนะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย